อะไร
ตอนนี้ก็มาพบกับจุไลของป้าน้อยต่อไป หลังจากที่พระท่านมาแนะนำให้คุณป้าและคุณหลาน ต้องรีบออกไปจากหอพัก เพราะเท่าตามปกติแล้วหอพักนี่คนภายนอกเข้ามาไม่ได้ แต่อาศัยว่า หลวงพ่อท่านอนุญาตเป็นพิเศษ ก็จะเข้ามาได้เพียงแค่สองคนในเป็นครั้งแรก แล้วต่อไปก็ไม่แน่ว่าจะมีใครเข้ามาได้อีก แต่ในเมื่อท่านอนุญาตแล้วก็ขอรักษาระเบียบ คือว่าเจ้าของหอพักเข้ามาแล้วต้องรีบกลับออกไป แต่ความจริงพระท่านเองท่านก็ไม่ละเมิดอำนาจของหลวงพ่อ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเวลานั้นท่านให้เข้ามาแต่ท่านไม่เดินมาด้วย เป็นเพียงว่าท่านมาตรวจตามห้องต่างๆว่าใส่กุญแจดีแล้วท่านก็กลับ แต่มาถึงเวลานักเรียนเดินทางมาท่านก็สั่งให้สองคนออกไป พอสองคนป้าหลานจะออกไปจากสถานที่นั้น ก็ปรากฏว่าคณะนักเรียนรุ่นใหญ่เข้ามาถึงพอดี แล้วก็ข้างหน้าด้านหน้าก็มีอาจารย์สอนนาฏศิลป์และสอนหลักวิชาเข้ามาด้วย จุไลเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนที่มีความสำคัญด้านมารยาท เห็นท่าไม่ได้การอยากจะอยู่ดูต่อไป ก็รีบเดินเข้าไปหาแล้วก็นั่งลงกราบอาจารย์ผู้นำนักเรียนมา อาจารย์ก็ตกใจต้องนั่งลงรับไหว้เธอแล้วก็จับเธอบอกว่าหนูไม่ต้องกราบ หนูมีธุระอะไร เธอก็บอกว่าป้ากับหนูทั้งสองคน กำลังมาชมสถานหอพัก ก็พอดีชมไม่ทันจบไม่ทันสิ้นไม่ทันหมด ก็พอดีคณะนักเรียนมาแล้วก็อาจารย์ก็มาหนูอยากจะขออนุญาตชมต่อไปได้ไหม อาจารย์เห็นว่าเป็นเด็กเล็กๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณป้าน้อยของจุไล ก็เป็นครูสอนกรรมฐาน อาจารย์ผู้สอนนาฏศิลป์ อาจารย์ผู้สอนนาฏศิลป์ก็ยกมือไหว้บอกว่าคุณป้าครับคุณป้าเจ้าคะ อนุญาตให้ชมต่อไปได้แต่ว่าอย่าฝืนระเบียบเขาก็แล้วกัน หลังจากนั้นท่านอาจารย์ก็ไปบอกนักเรียนบอกว่า ทุกคนได้โปรดทราบ เวลานี้มีอาจารย์น้อยที่เป็นอาจารย์ครูเป็นครูสอนกรรมฐานของฉัน และก็หนูจุไลอยากจะชมสถานที่ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องเปิดห้องให้ชม ให้ชมได้ตามสบาย ทุกคนทราบ จุไลก็กราบท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ชวนคุณป้าน้อยเดินไป พอเข้าไปถึงรุ่นพี่ที่อายุก็มากแล้ว16 ถึง 18 ก็ยกมือไหว้รุ่นพี่รุ่นพี่ก็รับไหว้ รุ่นพี่ก็ถามว่าหนูแล้วน้อง จะชมอะไร จุไลก็บอกว่าด้านหน้าของห้องพักหนูชมหมดแล้ว อยากจะเดินเรื่อยไปทางนี้จนกว่าจะสุดสถานที่นี่เพิ่งเข้ามาครั้งเข้ามาถึงครึ่งเท่านั้นเอง รุ่นพี่ก็อนุญาตเธอก็เดินไปประเดี๋ยวหนึ่ง ก็ไปถึงครัวของโรงเรียนเจ้าหอพัก เวลานั้นก็มีนักเรียนรุ่นใหญ่5 คนเป็นเวรครัว กำลังอุ่นอาหาร แล้วก็ทำอาหารเสริม จุไลก็เข้าไปยกมือไหว้ถามว่าคุณพี่เจ้าคะ คุณพี่ทำอะไร คุณพี่ก็บอกว่าพี่กำลังหุงข้าว แล้วก็พี่กำลังอุ่นอาหาร จุไลก็ถามว่าอาหารที่พี่รับทานตอนเย็นเนี่ย มีกี่อย่าง พี่ก็บอกว่ามี3 อย่างตอนเย็นก็3 อย่างตอนกลางวันก็3 อย่างตอนเช้าก็3 อย่าง เธอก็ถามว่าวันนี้มีอะไรบ้างเจ้าคะ รุ่นพี่ก็บอกว่าหม้อนี้ หม้ออลูมิเนียมลูกต้น และนี่ แกงบวน แล้วหม้อนี้พะโล้ขาหมูกับไข่ แล้วก็หม้อนี้เป็นต้มจืด อันนี้เป็นอาหารหลักสำหรับตอนเย็นวันนี้ แต่ว่าพี่ๆก็ยังทำเสริม พี่ก็ชี้ให้ดู พี่ทุกคนหนึ่งตำน้ำพริก อีกคนหนึ่งกำลังหั่นผักจะต้ม ผักกับน้ำพริกจะต้มผักรับทานน้ำพริกกับน้ำพริก และหลังจากนั้นก็พี่ก็ชี้ให้ดูในกระมังพิเศษ บอกนี่เป็นอาหารพิเศษน้อง จุไลมองไปเห็นมะละกอสับ ชิ้นละเอียดละเอียดมากเกือบจะเต็มกระมัง ถามว่าพี่เจ้าคะ อันนี้ทำอะไร รุ่นพี่ก็บอกว่าอันนี้จะทำส้มตำแต่ก็ไม่ใช่อยู่ในเกณฑ์อาหารที่รับทานในตอนเย็น เป็นพี่ทำพิเศษขึ้นมา จุไลก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นถ้าอาจารย์ไม่ดุเอาหรือ รุ่นพี่ก็บอกว่าอาจารย์ไม่ดุ ทั้งนี้เพราะว่าหลวงปู่ท่านอนุญาต รับทานอาหารพิเศษได้ แล้วก็พี่ก็ชี้ไปดูกระมังอีกกระมังหนึ่ง นั่นมันเป็นมะขามสดเราชัดๆยังสดอยู่ เธอก็ถามว่าพี่นี่ทำอะไรเจ้าคะ พี่ก็บอกมะขามสด จุไลก็ถามว่ามะขามสดเนี่ยมาจากไหนซื้อจากไหนเจ้าคะ รุ่นพี่ก็บอกว่า มะขามสดนี่ไม่ได้ซื้อน้อง อยู่ที่ริมสระ ตึกกลางน้ำของพ่อท่าน แต่ว่าเวลานี้เดิมทีเดียวมะขามทั้งหมดนี่เป็นมะขามหวาน เขาส่งมาจากเพชรบูรณ์ แต่ถ้าว่าเมื่อปลูกเข้าจริงมาออกแล้วมันกลายเป็นมะขามเปรี้ยว แต่มะขามรุ่นนี้ไม่เป็นเฉพาะฤดูเป็นทั้งปี ออกดอกทั้งปีเป็นฝักทั้งปี แล้วเธอก็ถามว่ามะขามมันเปรี้ยวนี่เจ้าคะคุณพี่รับทานยังไง พี่ก็ชี้ดูในกระมังเห็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือ อุปกรณ์ต่างๆผสมกันเข้าจะกินกับมะขาม จุไลฟังไปฟังมาก็รู้สึกน้ำลายไหล คุยไปคุยมาก็ถึงเวลารับทานอาหารพอดี ก็พอดีเห็นรุ่นพี่ตักอาหารมาชามใหญ่ๆแล้วก็รับทานกันแบบสบายๆแบบว่ารับทานกันแบบสะดวกสบายฟรีทีเดียว ไม่ใช่แบ่งเล็กแบ่งน้อยกินกันอย่างแบบสบายๆ แบบอุดมสมบูรณ์เพราะแกงมากต้มมาก จุไลก็ถามบอกกับคุณป้าน้อยว่าคุณป้าเจ้าคะ ทำไมที่หอพักนี่จึงไม่จำกัดอาหาร อาหารเหลือเฟือจริงๆกินกันมากๆแล้วตักกันมากๆกินแบบสบายๆก็คุณป้าน้อยก็บอกว่าหลานรัก หลวงปู่ท่านถือว่าเป็นทาน การให้นี่เป็นทานแล้วก็เป็นธรรมทานด้วย เพราะทุกคนที่เรียนหนังสือต้องปฏิบัติธรรมะได้ต้องเจริญกรรมฐานได้จัดเป็นธรรม ในการสงเคราะห์ตรงนี้ได้ทั้งโลกทั้งธรรมคือว่าโลกไม่ช้ำธรรมไม่เสีย ทางโลกก็ได้ในสังคหวัตถุเราให้ทาน ทางธรรมก็ได้เราได้ธรรมทานและอานิสงส์แห่งการให้ทานเป็นทานบารมี เราได้ทั้งสองอย่าง จุไลก็บอกว่า ถ้าหากว่าหนูมีโอกาสมาอยู่โรงเรียนนี้นะ หนูคิดว่าหนูจะรับทานส้มตำทุกวัน ป้าน้อยก็ถามว่าหนูชอบส้มตำหรือจุไลก็บอกชอบเจ้าค่ะ แต่คุณแม่ไม่เคยตำให้ เดี๋ยวหนูจะไปเรียนกับพี่ พี่ก็ตำกันยังไงจุไลก็หันไปหาวงข้าว เวลาได้ยินศัพท์ว่าแซ่บแซ่บแซ่บ บางคนบอกแซ่บอีหลี จุไลก็ถอยหลังออกมา ถามคุณป้าอยู่คะ คำว่าแซ่บแซ่บแซ่บเนี่ยแล้วแซ่บอีหลีเนี่ยมันไม่ใช่ศัพท์บ้านเรานะ เพราะว่ามันเป็นศัพท์ทางภาคอีสาน คุณป้า น้อยก็บอกว่าใช่ที่โรงเรียนนี้นะหลานรัก เด็กนักเรียนที่เรียนโรงเรียนนี้นะ มาจากในตัวเมืองอุทัยธานีก็มี และก็มาจากอำเภอภายนอกอย่างอำเภอลานสักอำเภอบ้านไร่และบ้านทุ่งนา เป็นแดนธุรกันดารจริงๆน้ำท่าไม่ค่อยจะมี โรงเรียนนี้สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นธุรกันดาร นอกจากนั้นก็มาจากภาคอีสานคืออย่างบุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมิพิษณุโลกเพชรบูรณ์ แล้วก็นครสวรรค์กรุงเทพอยุธยาจันทบุรีระยองเพชรบุรี และชาวเขาเมืองเพชร โรงเรียนนี้มีชาวเขามาเรียนด้วย ก็เป็นว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนก็ตามมาอยู่ได้พร้อมเพรียงกันมีความสามัคคีกัน จุลัยก็หันเข้าไปหารุ่นพี่ยกมือลา รุ่นพี่ก็ชวนรับทานอาหาร เธอก็บอกว่าหนูอิ่มแล้วเจ้าค่ะ หนูจะลาก่อน ก็รวมความว่าเธอก็ลา มาออกจากครัวของหอพัก แล้วก็จะเดินต่อไป เธอก็สงสัยว่านักเรียนที่นี่มีกี่คน ก็ไปถามรุ่นพี่บอกว่านักเรียนหอพักนี่ จริงๆแล้วก็เฉพาะนักเรียนหญิง100 คนเศษ นักเรียนชายก็อยู่ฝั่งโน้นก็100 คนเศษเหมือนกัน เธอก็ถามรุ่นพี่ว่านักเรียนทุกคนต้องเสียค่าอาหารเดือน 600เหมือนกันทุกคนไหม และก็ต้องจ่ายค่าข้าวสารเดือนละ80ทุกคนไหม รุ่นพี่จริงๆรุ่นพี่ใหญ่ที่เธอถามก็ตอบว่ารุ่นต้นสำหรับรุ่นพี่นี่ทุกคน100 คนเศษ ไม่มีใครต้องเสียอะไรเลย เพราะรุ่นพี่ทุกคนมาจากแดนธุรกันดารทั้งหมด มีรุ่นหลังนี่แหละที่ว่าเขามาเขามีทุนบ้างอะไรบ้าง หลวงปู่ก็ให้เสียค่าอาหารเพราะท่านจะให้จ่ายทั้งหมดไม่ไหว แต่ว่า3 เทอมน้ำท่วมที่ผ่านมานี่หลวงปู่ไม่เก็บอะไรเลย ทุกอย่างค่าอาหารก็ไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟไม่เก็บไม่เก็บทุกอย่าง แต่ทราบจากอาจารย์ใหญ่บอกว่าหลวงปู่ต้องจ่ายเทอมละล้านบาทเศษทั้งค่าครูด้วย อุไรฟังแล้วก็ตกใจบอกโอ้โห หลวงปู่ต้องจ่ายมากจริงๆก็รวมความหลังจากนั้นเธอก็ ลารุ่นพี่มา ตอนนี้ก็เข้านิทาน 100% เมื่อกี้นี้ก็นิทานจริงบ้างของจริงบ้างของหลอกบ้างนิทานบ้างของจริงบ้างว่ากันไป ตอนนี้มาเข้านิทาน 100% มันออกจากที่นั้นแล้วก็จะถึงลานต้นโพ ต้นโพต้นนี้มีความสำคัญมาก เบื้องล่างปรากฏว่ามีที่บูชา ลานฐานต้นโพก็มีก่ออิฐก่อหิน ก่ออิฐล้อมแล้วก็ปูซีเมนต์ เป็นลานมีเครื่องตั้งบูชา จุไลก็ถามว่าคุณป้าเจ้าคะ ต้นโพต้นนี้มีความสำคัญยังไง จึงมีผ้าผูกมีเครื่องสักการะบูชา ป้าน้อยก็บอกว่าถ้าสิ่งไหนถ้าไม่สำคัญ หลวงปู่คงไม่ทำอะไรเป็นพิเศษต้องมีความสำคัญ แต่ว่าหลวงปู่เคยบอกให้ลูกให้ป้าฟัง ว่าต้นโพต้นนี้ มีเทวดารักษาอยู่มาก พอพูดเท่านั้นจุไลก็มองตาเหลือก ตาตั้ง เพราะเวลานั้นก็ปรากฏว่าท่านอินทกะของท้าวมหาราชทั้งสอง คือท่านบเรงนองกับขั้นท่านปิยะยาวีก็มายืนยิ้มอยู่ข้างหน้า ท่านก็บอกว่าจุไลหลานรัก ที่ป้าน้อยพูดน่ะถูก แต่ป้าน้อยพูดอาจจะไม่ละเอียด ประเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟัง เอาอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันเอาเฉพาะพวกของลุงก่อนที่ใกล้ๆพวกของลุงจริงๆไม่ใช่มีเฉพาะลุงสองคน แต่ว่าปันส่วนแบ่งหน้าที่กันคนละจุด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 รอบบริเวณวัด จำนวนจริงๆเกินกว่าพันท่าน นี่นิทานนะ แล้วพอท่านพูดจบก็ปรากฏว่า บริเวณด้านบนของอาคาร ในด้านอากาศมันกลายเป็นพื้นที่คล้ายๆกับพื้นสนามหญ้าเขียวชอุ่ม แล้วมีสระปกนีมีน้ำใส มีคนเยอะแยะมากมายมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายอยู่กันเป็นกลุ่มๆสำหรับผู้หญิงก็รูปร่างหน้าตาสะสวยคล้ายๆเด็กรุ่น ผู้ชายก็หนุ่มๆเช่นเดียวกัน ท่านก็เลยบอกว่า ไอ้นี่ แหละพวกของลุง ที่อยู่กันที่นี่ทั้งหมดก็มีหน้าที่อารักขาทุกอย่างเท่าที่ ท้าวมหาราชสั่งมา หนูเห็นได้อย่างว่ามีใครบ้าง จุไลบอกเห็นแล้วเจ้าข้าแต่ไม่ทราบว่าเป็นใคร ท่านอินทกะท่านบอกว่าท่านถามว่าที่เป็นผู้หญิงผู้ชายหนูรู้จักรู้ไหมบอกรู้เจ้าค่ะแต่งตัวไม่เหมือนกัน ลีลาก็ต่างกัน ก็รวมความว่าเธอทราบ เมื่อเธอทราบแล้วท่านอินทกะก็บอกว่า ต้นโพต้นนี้นั่นหลานรัก ความจริงต้นไม้ไม่มีความสำคัญเกินต้นไม้ แต่สิ่งที่อยู่กับต้นไม้และอยู่ใกล้กับต้นไม้นี่มีความสำคัญ อย่างพวกลุงทั้งหมดเนี่ยอย่าไปคิดว่าเป็นนางไม้และนายไม้ จุไลก็ถามว่านายไม้เป็นยังไง ลุงก็บอกว่าตามปกติจะบอกนางไม้นางไม้คือเทวดาผู้หญิง แต่เทวดาผู้ชายไม่มีใครเรียกว่านายไม้ ลุงเลยเรียกว่านายไม้ให้มันถูกต้องเสีย เธอก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นลุงเป็นเทวดาชั้นไหน ลุงก็ตอบว่าทั้งหมดที่หลานเห็นนี่เป็นเทวดาชั้นเป็นประเภทอากาศเทวดา แล้วก็เธอก็ถามว่าอากาศเทวดา ได้อยู่กันอย่างนี้ลานที่เห็นนี่เป็นลานอะไรแต่ความจริงแผ่นดินก็อยู่ข้างล่าง นี่กลับมีแผ่นดินซ้อนแผ่นดิน ทั้งบอกแผ่นดินที่เห็นในความจริงนี้เป็นอากาศ แต่ทำให้หลานดูไม่งั้นหลานจะสงสัยความจริงเทวดานางฟ้าหรือพระพรหมก็ดี ท่านเดินไปบนอากาศก็มีสภาพคล้ายกับคนเดินดิน ไม่ต้องกลัวอากาศยุบมันแข็งแรงแน่นหนาเหมือนกัน แต่ลุงจะพูดย่อยฟังว่าสิ่งที่มีสำคัญตรงนี้นั่นก็คือพระพุทธรูป พระพุทธรูปนี่อยู่ใต้แผ่นดินอยู่ในแผ่นดินลงไปลึกลงไป แต่ก็อยู่ใกล้ต้นโพคืออยู่ด้านหน้าของต้นโพ ที่มีเครื่องสักการะบูชาวางอยู่ตรงนั้น จุไลก็ถามว่าคุณลุงเจ้าคะ แล้วหลวงปู่ท่านทราบไหม คุณลุงก็ตอบยิ้มยิ้มแล้วก็ตอบว่าท่านจะทราบหรือไม่ทราบปู่ไม่ลุงก็ไม่รู้เหมือนกัน ลุงไม่ได้ถามท่านแต่ว่าท่านสั่งนักเรียนกับครูบาอาจารย์ที่นี่ เวลาจะผ่านที่นี่ให้แสดงความเคารพและขออภัย เพราะท่านบอกกับเด็กนักเรียนกับครูว่ามีพระพุทธรูปทองคำอยู่ใต้ดิน จุไลก็บอกคุณลุงบอกว่าถ้าอย่างนั้นหนูอยากจะเห็นได้ไหมเจ้าคะ คุณลุงก็บอกว่าเรื่องไม่ยาก เรื่องท่านหลานต้องการเห็นลุงจะเห็นเอาเห็นได้ทันเดียวนี้ทันทีเพียงเท่านั้น ก็ปรากฏว่าภาพพระพุทธรูปทองคำปรากฏขึ้น หน้าตักพระพุทธรูปทองคำจริงๆยาวขนาด4 ศอกเศษ ลุงบอกว่า4 ศอก 7 นิ้ว เป็นทองคำสวยอร่ามมากกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ทราบอาจจะเป็น 90% เศษ และก็นอกจากองค์พุทธรูปก็มีแท่นรองด้วยทองคำความจริงนั้นหนักสูงจุไลจึงถามว่าหนูเห็นชัดเหมือนไม่มีอะไรบัง ลุงก็บอกว่าโดยอานุภาพของเทวานุภาพนาเทวานุภาพยังเป็นไปตามนั้น เธอก็ถามบอกว่าพระพุทธรูปองค์นี้อยู่ลึกมากไหม ลุงยิ้มแล้วก็ตอบว่าลึกมากหลาน เธอก็ถามว่าถ้าใครเขาอยากจะขุด ลุงก็บอกว่าเวลานี้ขุดไม่ได้แล้ว เพราะว่าหลวงปู่มาทำอาคารพื้นที่ที่นี่เทคอนกรีตแล้วเป็นสถานอาคารที่อยู่ โอกาสที่จะขุดไม่มีเธอก็ถามว่าสมมติว่าถ้าขุด จะต้องขุดลึกเท่าไหร่ คุณลุงก็ตอบว่าตามธรรมดาพระพุทธรูปที่จมลงไปนี่ลึกไม่มาก ลึกลงไปเพียง3 วาเศษจากผิวดินจากเกศขึ้นมา แต่ว่าถ้าจะขุดหาลุงคิดว่าขุดไป5 กิโลยังไม่พบ เธอก็ถามว่าเพราะอะไรลุงก็บอกว่า เป็นเพราะอำนาจเทวานุภาพ เพราะพวกลุงให้พบไม่ได้เพราะมีหน้าที่เฝ้า ก็ในเมื่อลุงกับหลานคุยกันไปคุยมาหลานก็ถามหลานสาวก็ถามว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีขึ้นได้ยังไง คุณลุงก็บอกว่า ลุงขอเรียกศัพท์สั้นๆต้องขอมาโทษท่าน ต้องขอเรียกว่าพระหนีพม่า นั่นหมายความเมื่อพม่าจะเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยา เคลื่อนทัพมาทางนี้ ในเมื่อทางชาวบ้านทางวัดทราบเข้า ต่างคนต่างไม่รู้ว่าจะพุทธรูปไปไว้ที่ไหนเพราะเป็นทองคำขนาดใหญ่ ก็เกรงไปว่าพม่าผู้ มีจิตอธรรม จะนำพระพุทธรูปไปก็ต่างคนต่างช่วยกันขุด หลังนั้นก็ไม่มีอะไร หลังจากนั้นก็ปรากฏภาพคนลุงทำภาพให้ดูเวลานั้นสภาพของบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ แถวนี้ก็มีบ้านมากมีมอญเยอะมีทั้งมอญทั้งไทยมอญก็เยอะไทยก็มาก พอทราบข่าวว่าพม่าเคลื่อนทัพมาต่างคนต่างก็ขุดหลุมเกณฑ์กันมา นำพระพุทธรูปลงฝัง เอาแท่นวางข้างหน้าพระพุทธรูปวางข้างหลังไปนั่งซ้อนกัน แต่ต่างคนต่างก็กลบเมื่อกลบแล้วก็นำต้นโพมาปลูก ต้นโพทับและอยู่ข้างๆนะไม่ตรงทีเดียว แล้วก็ด้านบริเวณด้านหน้าก็ทำเป็นสวนผัก คือบริเวณนั้น ทำเป็นสวนผักเป็นการพลางตาพม่า ก็เกรงว่าพม่าถ้ารู้ข่าวก็จะขุดออกไปอันนี้เป็นความหวังดีของคน ก็รวมความว่า เวลานี้พระพุทธรูปมีที่นี่ แล้วก็เห็นตามที่หลานเห็นนี่ จุไลก็ถามต่อไปบอกว่าถ้าอย่างนั้น นอกจากพระพุทธรูปทรัพย์ทั้งหลายอย่างอื่นมีไหม ลุงก็เห็นทรัพย์ทั้งหลายมากมายตามที่เคยปรากฏ เธอก็บอกว่าถ้าคุณลุงจะพรรณนาได้ไหม ลุงก็บอกว่าหน้าที่การพรรณนาว่าทรัพย์มีอะไรบ้างไม่ใช่หน้าที่ของลุง ลุงมีหน้าที่เฝ้า ก็เป็นคุณลุงก็บอกว่าเวลาสำหรับคุยกันหมดแล้วนะหลานน้ำมันจะค่ำนั่นนะ หลานเดินทางต่อไปได้แล้ว ตอนนั้นไปเมื่อคุณลุงกับคุณลุงทั้งสองลุงหายไป บรรดาท่านทั้งหลายก็หายไปจุไลก็ป้าน้อยก็จะเดินทางต่อไปจะไปดูครัว มองไปข้างหน้าถามคุณป้าน้อยว่าคุณป้าเจ้าคะด้านซ้ายนี่อะไร เป็นตึก4 ชั้นกว้างมาก แล้วก็มองเข้าไปข้างในเห็นห้องน้ำห้องส้วมชั้นละ9 ห้อง2 ชั้น และชั้นล่างมี3 ห้องมีอ่างน้ำเสร็จ พื้นมีปูกระเบื้องเคลือบสวยสวยงามมาก ก็น่าอยู่รอบๆก็มีมุ้งลวด ชั้นบนมีหลังคาแล้วก็มีฝาโปร่งด้วยตาข่ายเป็นที่นั่งตากลม ป้าน้อยก็บอกที่ครัว เธอก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณป้าขออนุญาตพาหนูไปครัวหน่อยเพราะว่าบรรดาพี่ๆอาจารย์อนุญาตแล้ว ป้าน้อยก็จะเดินเข้าไป พอจะเลี้ยวเข้าไปก็ปรากฏว่าบรรดาสุนัขทั้งหลายมีคุณป้านาคเป็นหัวหน้า เป็นแม่ใหญ่ คือคุณลุงนินกับป้านาพ่อนาคลุงนินกับป้านาคสองตัวนี่ เป็นสุนัขดั้งเดิมชวีวันสรรพกิจให้มา ต่อมาก็แตกลูกแตกหลานออกมาทั้งหมดเวลานี้ถ้าไม่ตายไปเสียบ้าง ก็จะมีจำนวนเกิน200 ตัว ใช้ช่วงเวลา7 ปี พอสองป้าหลานจะเข้ามาคุณป้านาคก็นำทีม เพราะในฐานะที่เป็นผู้รักษาครัวรักษาทรัพย์สิน ทั้งหมดเมื่อคุณป้าลุกขยับตัวทั้งหมดก็กรูเข้ามาทำท่าจะกัด คุณป้าน้อยทักเจ้าพนักไม่ยอมพวกนั้นไม่ยอมฟัง คุณป้าน้อยเห็นท่ามาจากการบอกจุไลถอยมา ป้าน้อยก็นึกว่าได้ว่าถึงถอยก็ไม่พ้นเอางี้ดีกว่าหลานรัก เข้าไปหาป้านาค อันดับแรกไปเรียกว่าป้านาคป้านาคนะอย่าไปเรียกอีนาคไอ้นาคไอ้นินนี่ไม่ได้ จุไลก็เข้าไปเธอเป็นเด็กมืออ่อน อาศัยความกลัวหวังความเมตตาเมื่อกี้เธอกราบครูมาแล้วเธอก็เข้าไปยกมือไหว้ป้านาคบอกว่านาคเจ้าคะ หนูจะมาขอชมสถานที่ขอป้านาคอนุญาตเถอะ ดูคล้ายๆกับป้านาครู้ภาษาคนเป็นอย่างดีแต่ว่าคณะนี้ทั้งหมดหมาทั้งหมดรู้ภาษาคนดีมาก เมื่อพูดดีๆป้านาคก็หูลี่หน้าตาคล้ายจะยิ้มแต่ตาเป็นมิตรหางกระดิก เข้ามาใกล้ๆยกเท้าหน้าคือสะกิดจุไล ป้าน้อยก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นป้านาคให้เกาหลังเกาศีรษะจุไลก็ทำท่าจะกลัว ป้านาคก็มองอย่างเป็นมิตรจุไลแล้วแข็งใจเกาศีรษะป้านาคเกาหลัง พอก็สุนัขตัวอื่นจะเข้ามาป้านาคหันไปหัวเราะ เห็นฟันขาวๆทั้งหมดถอยหลังหมด จุไลบอกว่าป้านาคเจ้าคะ หลานจะไปเที่ยวในครัวป้านาคนำไปด้วยไปด้วยกันนะ พูดเท่านั้นเดินเธอก็หยับเดินป้านาคก็เดินเคียงข้างไปไปไหนป้านาคก็ไปด้วย ก็รวมความว่าอาศัยป้านาคเป็นผู้คุ้มครอง ตัวอื่นเข้ามายุ่งไม่ได้พอใครจะเข้ามาทำท่าจะกัดจุไลก็ป้าน้อย ป้านาคหันไปหัวเราะฟันขาวทันทีแต่ไม่มีเสียง แต่การหัวเราะของสุนัขอาจจะเป็นการแยกเขี้ยวเพื่อจะดุเพื่อจะกัดก็ได้ เป็นนะว่าทุกตัวก็ตามไปหมด แต่มีความสำคัญว่าอย่าหยิบของ ก็พอดีมีถังน้ำขวางหน้าจะเข้าห้องน้ำจุไลจะเข้าห้องน้ำ จุไลเธอก็ไปขยับถังเข้าเท่านั้นพวกกรูมาทำท่าจะกัด จุไลก็รีบปล่อยหันมาหาเจ้าป้านาคป้านาคก็มองหน้าพวกนั้นก็แยกเขี้ยว เพราะเขี้ยวขาวพวกนั้นก็ถอยไป รวมความว่าจุไลปลอดภัยเพราะบรรดาหมู่สุนัขทั้งหลายเพราะป้านาคช่วย เมื่อเธอชมทุกชั้นสี่ชั้นหมดแล้ว ก็บอกคุณป้าน้อยบอกว่า ครัวทั้งสี่ชั้นเนี่ยยังว่างอยู่มาก ถ้าหากบังเอิญหนูจะมาอาสาจะสมัครเรียนโรงเรียนนี้ ถ้าห้องหอพักไม่มีขอหนูขออยู่ครัวก็ได้ ป้าน้อยก็เลยบอกว่านั่นเป็นหน้าที่ของครูผู้ควบคุมโรงเรียน ครูควบคุมหอพักเขาจะจัดให้แต่ว่า เป็นว่านักเรียนที่มาเรียนที่นี่ได้ต้องไม่เกินปีละ100 คน เพราะมิฉะนั้นก็ไม่มีทุนจะเลี้ยงความจริงทางวัดไม่ได้อะไรจากโรงเรียนเลยต้องหาให้ทุกอย่าง อย่างอาหารการบริโภคเดือนละ600 บาทเสียค่าน้ำค่าไฟจะบ้างเสียค่าแก๊สบ้าง ทั้งหมดที่เหลือนั่นมันก็เหลือวันละประมาณ16 บาท ไม่พอตามที่หนูเห็นแล้วว่าเวลาเดียวนะเขากินอาหารก็ตั้งกี่อย่าง และการตักอาหารมานี่ไม่ใช่ค่อยๆตัก ไม่ใช่ประเภทที่ว่ามากเกินไปต้องถอยหลังอันนี้ไม่มีกินกันแบบสบายๆ จุไลก็เห็นด้วยก็รวมความว่า โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนให้ จุไลก็จำไว้คิดว่าถ้าโอกาสมีเมื่อไหร่ กลับไปที่จะขยันหมั่นเพียรจะไปโรงเรียนไม่ขาด จะทำทุกอย่างเท่าที่วิชาความรู้จะปรากฏขึ้นท่านทั้งหลาย สัญญาณบอกหมดเวลาบอกหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่ท่านผู้อ่านทุกคนสวัสดี